เสียงรองเท้ากระทบพื้นคอนกรีต ดังแว่วเบา หาหะ ในยามค่ำที่ไร้ลมพัด หมอกบางคลุมสะพาน ราวกับม่านแห่งความตาย สะพานไม้เก่าแก่แห่งนี้ ถูกเรียกกันว่าสะพานต้องห้าม ไม่มีใครกล้าเดินผ่านมัน โดยเฉพาะหลังเที่ยงคืน แต่นัทไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ เขายิ้มเยาะตำนาน เดินอาดอาดขึ้นสะพาน พร้อมกับไฟฉายเล็กในมือ ไม้ส่งเสียงเอ็ดอาใต้เท้า เงาเคลื่อนไหวตามจังหวะไฟ กลิ่นเน่าโชยขึ้นจาง หาหะ เหมือนซากอะไรบางอย่าง ลอยอยู่ใต้สะพาน นัดกลั้นใจเดินต่อ เสียงกิ่งไม้หัก ดังขึ้นจากฝั่งป่า เขาหยุดกึก หันไปมอง มืดสนิท มีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องระงม เขาหัวเราะเบา หาหะ ก็แค่สัตว์ป่า แต่หัวใจเต้นเร็วขึ้น จู่ๆไฟฉายดับวูบ ความมืดกลืนกินทุกอย่าง นัดขยับตัวช้า หาหะ หยิบมือถือขึ้นมาแทน แสงจากจอมือถืออ่อนแสง แต่มากพอให้เขาเห็นบางสิ่ง เงาเด็กหญิงยืนอยู่ไกล หาหะ บนปลายสะพาน นัดผงะ ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เฮ้นั่นใคร ไม่มีเสียงตอบ เงานั้นไม่ไหวติง ยืนนิ่งผิดธรรมชาติ เขาก้าวถอยหลัง แต่ไม้ใต้เท้าหักเปรี้ย ร่างเขาเซ ไฟในมือถือหล่นกระแทกพื้น ดับสนิท ความมืดเข้าครอบงำอีกครั้ง เสียงฝีเท้าเบา หาหะ ใกล้เข้ามาเรื่อย หาหะ เขากลั้นหายใจ หวังว่าทุกอย่างเป็นแค่ภาพหลอน แต่แล้ว เสียงเด็กหญิงกระซิบแผ่ว อย่าข้ามมา เสียงนั้นเย็นเฉียบ เหมือนลมหนาวผ่านต้นคอ นัดหันหลังจะวิ่ง แต่สะพานข้างหน้ากลับยาวออก ไม่มีจุดสิ้นสุด เงาเด็กหญิงยังคงยืนนิ่ง แต่เริ่มยิ้ม ยิ้มที่ไม่ควรปรากฏบนใบหน้าของมนุษย์ รอยยิ้มนั้นบิดเบี้ยว ริมฝีปากฉีกถึงแก้ม แววตาว่างเปล่า และไม่มีแววชีวิต เสียงกระซิบดังอีกครั้ง ทุกคนที่ข้ามมาไม่มีใครกลับไปได้เลยณัฐกรีดร้อง เสียงสะท้อนกลับมา เหมือนมีคนอีกมาก กรีดร้องพร้อมกัน จากใต้สะพานจากเงาไม้จากอากาศรอบตัว เขาไม่รู้ว่าขาจะพาเขาวิ่งไปทางไหน แต่เขารู้เพียงอย่างเดียว เขาไม่ควรเหยียบสะพานนั้นเลยตั้งแต่แรก ลมหายใจของนัดขาดห่วง เสียงในหูเริ่มอื้ออึง เหมือนโลกทั้งใบแน่นทึบ เขาสเปะสปะวิ่ง ไม้สะพานสั่นไหว ทุกก้าวที่เหยียบ เหมือนจะพังถล่มลงได้ทุกเมื่อ เสียงกระซิบยังคงตามมา ยังกลับไม่ทัน สายเกินไปแล้ว นัดแทบทรุด ขาไม่มีแรง แต่เขายังต้องไปต่อ ไม่รู้ว่าไปทางไหน เพียงแต่รู้ว่าต้องหนี ไฟจากมือถือกระพริบอีกครั้ง ก่อนจะเปิดติดขึ้นมาสั้น หาหะ แสงนั้นสะท้อนสิ่งบางอย่าง มือเล็กๆสีคล้ำดำ เกาะอยู่ข้างสะพาน นับสิบมือ โผล่จากใต้แผ่นไม้ ขยับไปมาเหมือนคลื่น คืบคลานเข้าหาเขา นัดสะอื้นในลำคอ ไม่จริงไม่จริง เขาหลับตาแน่น แต่เสียงหัวเราะแหลม ของเด็กหลายคน กลับดังก้องอยู่ทุกด้าน เขาหันกลับ เงาเด็กหญิงหายไปแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่า และหมอกที่เข้มข้นกว่าเดิม นัดพยายามวิ่งอีกครั้ง แต่สะพานยืดยาวออกไปเรื่อย หาหะ ไม่มีปลายทาง ไม่มีที่สิ้นสุด มีเพียงเสียงแว่ว หาหะ จากคนที่หายไปในอดีต ช่วยด้วย ฉันอยากกลับบ้าน แม่หนูหนาว เสียงเหล่านั้นแทงหัวใจเขา เหมือนถูกดึงให้จมลงในความสิ้นหวัง นัดหยุด เข่าทรุด มองมือที่เริ่มสั่น เหงื่อเย็นไหลเต็มหลัง ข้างหน้าเขา คือรูปถ่ายใบหนึ่ง ถูกวางไว้บนไม้สะพาน ภาพเก่าซีดจาง เด็กหญิงในภาพ คือคนเดียวกับเงาที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ ด้านหลังภาพมีข้อความเขียนด้วยลายมือเด็ก พาหนูกลับบ้านที จู่ๆลมแรงพัดผ่าน ภาพปลิวหายไปในหมอก พร้อมกับเสียงกรีดร้องสุดท้าย ที่ทำให้โลกของนัดกลายเป็นเงียบสนิท ทุกอย่างนิ่งงัน เหลือเพียงตัวเขา กับความจริงที่เขาไม่อาจหนีพ้นได้อีกต่อไป เสียงเงียบรอบตัว กลับกลายเป็นสิ่งน่ากลัวที่สุด นัดยืนนิ่ง ท่ามกลางความมืดและหมอก ร่างกายชายเย็น เหมือนถูกแช่แข็งไว้กับที่ สะพานยังอยู่ใต้เท้า แต่ทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนไป ท้องฟ้ามืดสนิท ไร้แสงดาวไร้เสียงชีวิต เหมือนเขาถูกผลักเข้าสู่โลกอื่น โลกที่ไม่มีเวลา ไม่มีทางกลับ เขาเรียกเสียง ใครก็ได้ได้ยินผมไหม เสียงสะท้อนกลับมาแผ่วเบา แต่ไม่ใช่เสียงเขาเอง เสียงนั้นดังจากทุกทิศทาง เสียงกระซิบซ้อนกันหลายร้อยเสียง เธอเห็นเราไหม เรายังรออยู่ตรงนี้ เขาไม่ให้เรากลับ จู่ๆพื้นสะพานสั่นแรง ราวกับบางอย่างกำลังจะโผล่ขึ้นมา นัดยืนตะลึง ไม้แผ่นหนึ่งเปิดออก เผยให้เห็นโพรงมืดลึกด้านล่าง กลิ่นสาบเน่าแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก จากโพรงนั้น มือเล็กๆค่อยๆโผล่ขึ้นมา ตามด้วยศีรษะเล็กของเด็กหญิง คนเดียวกับในภาพ เธอมองเขา ดวงตาขาวโพลน ไม่มีม่านตาไม่มีชีวิต แต่เต็มไปด้วยความโหยหา นัดก้าวถอยอัตโนมัติ แต่หลังเขา กลับเจอมืออีกนับสิบ ยื่นมาจากแผ่นไม้ กั้นเขาไว้ ไม่ให้ถอย เขาถูกล้อม เสียงหัวเราะแหลมสูงดังขึ้นพร้อมกัน จนหูแทบระเบิด เด็กหญิงคนนั้นเอื้อมมือมาหาเขา แต่ที่หน้าอกข้างซ้ายของเขาเบา หาหะ เย็นจัด ราวกับน้ำแข็งแทงทะลุ หัวใจเขาหยุดเต้นชั่วครู่ ภาพเบื้องหน้าพล่าเลือน เขาเห็นตัวเอง ยืนอยู่กลางสะพาน นิ่งสนิทไม่ขยับ เงาเด็กหญิงหายไป หมอกสลาย แต่ตัวเขายังคงยืนอยู่นิ่ง หาหะ เหมือนรูปปั้น ไม่มีเสียงไม่มีการเคลื่อนไหว เหมือนเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของสะพานไปแล้ว เธออยู่กับเราแล้ว เสียงสุดท้ายกระซิบเบา ก่อนทุกอย่างจะจมลงสู่ความเงียบ และสะพานต้องห้าม ก็กลับไปเงียบงันอีกครั้ง เหมือนไม่มีใครเคยเดินผ่านที่นี่ ไม่มีใครยกเว้นเงาที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเงา หลายวันผ่านไป ไม่มีใครเห็นนัดอีกเลย ข่าวเล็กๆปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น ชายหนุ่มหายตัวปริศนาใกล้สะพานเก่า ไม่มีเบาะแสไม่มีพยาน มีเพียงรถมอเตอร์ไซค์จอดทิ้งไว้ ริมทางใกล้สะพานต้องห้าม เจ้าหน้าที่สืบสวน แต่ไม่มีใครกล้าเดินขึ้นสะพานหลังพระอาทิตย์ตก บางคนพูดว่าเห็นไฟฉายตกอยู่กลางสะพาน อีกคนบอกว่าได้ยินเสียงเด็กหัวเราะในยามค่ำ แต่ทุกอย่างเป็นแค่คำลือ ไม่มีใครกล้าพิสูจน์ ยกเว้น พลอย น้องสาวของนัท เธอไม่เชื่อว่าเขาจะหนีไปเฉย หาหะ เธอกลับมาที่สะพาน ถือภาพพี่ชายไว้ในมือ ดวงตาบวมช้ำจากการร้องไห้ แต่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น พลอยยืนอยู่ปลายสะพาน พระอาทิตย์เริ่มลับฟ้า หมอกบางเริ่มลอยต่ำ เธอจ้องไปยังไม้เก่า หาหะ ที่ทอดยาวสู่ความมืด เสียงลมหวิวผ่านหู แต่เธอไม่ขยับ มือของเธอสั่น แต่สายตาแน่วแน่ พี่นัทหนูมารับพี่กลับบ้าน ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงสะพานที่เริ่มสั่นเบา หาหะ คล้ายตอบรับ พลอยก้าวเท้าขึ้นบนแผ่นไม้แรก เสียงเอียดอาดดังขึ้นทันที เหมือนสะพานจดจำได้ ว่าใครมาเยือนอีกครั้ง เงาเบาบางเคลื่อนไหวผ่านตาเธอไป เร็วเกินจะจับภาพ แต่รู้แน่ว่าไม่ใช่สายลม เธอก้าวต่ออย่างระวัง แสงสุดท้ายจากฟ้า ถูกหมอกกลืนจนมิด ทุกอย่างรอบตัวเธอมืดลง มีเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง และเสียงหัวใจที่เต้นเร็วขึ้นทุกที กลางสะพาน เธอหยุด เพราะมีเงา ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ไม่ไกลนัก ร่างสูงคล้ายคนที่เธอคุ้นเคย พี่นัท เงานั้นหันมา ดวงตาว่างเปล่า ไม่มีรอยยิ้มไม่มีคำพูด แต่บางสิ่งในแววตานั้น บอกเธอว่า เขาจำเธอได้ แม้เพียงเสี้ยววินาที แต่ก่อนที่เธอจะเอื้อมมือไปหา เงาเด็กหญิงก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เธออยู่ข้างพี่ชายเธอ จ้องมาที่พลอย ด้วยดวงตาขาวโพลนคู่นั้น ริมฝีปากเริ่มขยับช้า หาหะ กลับไปก่อนที่เธอจะกลายเป็นเหมือนเขา เสียงนั้นเย็นเยียบ จนเลือดในกายพลอยแข็งตัว แล้วทันใดนั้น สะพานก็เริ่มสั่นแรงอีกครั้ง ไม้ใต้เท้าเธอเริ่มหลุดออก เสียงกรีดร้องของใครบางคน ดังขึ้น อีกครั้งจากใต้สะพาน เสียงกรีดร้องนั้น ไม่ใช่ของใครอื่น แต่เป็นเสียงของเธอเอง พลอยตกใจ เมื่อรู้ตัวว่าร่างกำลังจะร่วงลง ใต้แผ่นไม้ที่หัก เธอเหวี่ยงแขนคว้า จับขอบสะพานไว้ได้ทัน ไม้หยาบบาดเข้าที่มือ เลือดไหลซึมแต่เธอไม่ปล่อย ดวงตาเบิกโพลง เมื่อเห็นด้านล่าง มีมือเล็กๆนับไม่ถ้วน ยื่นขึ้นมาคว้าอากาศ บางมือแทบแตะปลายเท้าเธอ เสียงหัวเราะแหลมก้องขึ้นอีก เหมือนมีเด็กทั้งฝูงซ่อนอยู่ในความมืดนั้น เธอกัดฟัน ออกแรงปีนกลับขึ้นมา ไม้สะพานสั่นไหว เหมือนจะกลืนเธอลงไปทุกวินาที แต่แล้ว มีมือหนึ่ง จับแขนเธอไว้แน่น เย็นเย็นจนเจ็บ พลอยเงยหน้าขึ้น เห็นนัดยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าขาวซีด ไร้ชีวิต แต่มือเขาแน่นหนา ดึงเธอขึ้นจากขุมนรก น้ำตาเธอไหลพราก พี่นัทพี่จำหนูได้ใช่ไหม เขาไม่พูด เพียงแต่พยักหน้าเบา หาหะ เธอกอดเขาแน่น แม้ร่างเขาเย็นเฉียบ เสียงกระซิบกลับดังขึ้นอีก รอบสะพาน เขาเป็นของเราแล้ว เธอไม่มีสิทธิ์พาเขาไป ลมแรงพัดใส่ทั้งสอง เด็กหญิงคนนั้นปรากฏอีกครั้ง ยืนห่างออกไปไม่กี่ก้าว เธอร้องไห้ แต่น้ำตาที่ไหลกลับเป็นเลือด ริมฝีปากเธอสั่น เขาเคยสัญญา เขาจะอยู่กับฉันตลอดไป เสียงของเธอแหลม จนสะพานทั้งอันสั่นสะเทือน พลอยยืนนิ่ง ก่อนจะพูดช้า หาหะ ถ้าเธอต้องการใครสักคน เอาฉันแทนก็ได้ นัทสะดุ้ง จับแขนเธอแน่นขึ้น อย่า เสียงเขาแผ่วเบา แต่มันคือคำพูดแรกที่หลุดจากปากเขา น้ำตาไหลจากดวงตาที่เคยว่างเปล่า เด็กหญิงหยุดนิ่ง จ้องพลอยเขม็ง เธอเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มบาง หาหะ แต่รอยยิ้มยังคงบิดเบี้ยว งั้นก็อยู่ด้วยกันทั้งสองคนเลยสิ เสียงของเธอดังขึ้นอีก สะพานสั่นอย่างรุนแรง ราวกับแผ่นดินจะถล่ม รอยแตกเริ่มลามไปทั่วพื้นไม้ ราวสะพานขาดออก เสียงร้องเสียงหัวเราะ เสียงกระซิบ ถาโถมเข้ามาทุกทิศทาง โลกของพลอยและนัทเริ่มถูกกลืนไปอีกครั้ง แสงสุดท้ายจากฟากฟ้า หายไปในพริบตา ความมืดท่วมท้นทุกทิศ เหมือนโลกหยุดหายใจ นัทกอดพลอยไว้แน่น ร่างของเขาสั่น เหมือนไม่ใช่จากความกลัว แต่จากความเศร้า และความเสียใจที่ลึกสุด หนูไม่ควรมา เสียงเขาแผ่วเบา เหมือนลมหายใจสุดท้าย สะพานใต้เท้าพวกเขา เริ่มแตกร้าว ทีละแผ่นทีละแผ่น เสียงไม้หักดังลั่น เสียงกรีดร้องจากด้านล่าง ดังกว่าทุกครั้ง ราวกับวิญญาณทั้งหมดกำลังตื่นขึ้นพร้อมกัน เด็กหญิงยังคงยืน เธอก้าวเข้ามาใกล้ขึ้น เลือดไหลจากดวงตา แต่รอยยิ้มของเธอยิ่งกว้างขึ้น ไม่มีใครหนีได้ ที่นี่คือบ้านของเรา และเขาก็เป็นของฉันแล้ว นัดมองเธอ ดวงตาแดงเรื่อ คล้ายกับไฟที่กำลังลุกไหม้ในอก เขาหันมามองหน้าพลอย กลับไปซะ เสียงเขานิ่ง แต่พี่จะไม่กลับเหรอ พลอยถามทั้งน้ำตา นัดสายหน้าเบา หาหะ มันสายไปสำหรับพี่ ทันใดนั้น เขาใช้แรงทั้งหมด ผลักพลอยออกจากตัว แรงพอให้เธอล้มกลิ้งไปข้างหลัง ไม้ใต้เธอพังลงแต่ทันใด มือบางๆหลายสิบมือ โอบเธอไว้ไม่ให้ร่วง ประคองร่างเธอไว้กลางสะพาน ราวกับพลังบางอย่าง ไม่อยากให้เธอตกลงไป พี่นัท เธอกรีดร้อง แต่นัทยืนนิ่ง แล้วเดินช้า หาหะ ตรงไปหาเด็กหญิงคนนั้น เขาคุกเข่าลงต่อหน้าเธอ เสียงสะพานเงียบลงทันที แม้แต่ลมหายใจก็เหมือนหยุดไป เด็กหญิงเอื้อมมือไปแตะหน้าผากเขา หลับตา จากนั้นร่างนัดค่อยๆจางลง เป็นเงาเป็นหมอก แล้วหายวับไป พร้อมกับเธอ เด็กหญิงหายไปด้วย เหลือเพียงสะพานเก่า หาหะ ที่กลับมาสงบนิ่ง และพลอย นอนนิ่งอยู่คนเดียว กลางสะพานต้องห้าม เสียงกระซิบสุดท้าย ดังแผ่วเบาในหูเธอ เขาเลือกแล้ว และเธอควรกลับไป เธอร้องไห้ ขณะฝืนตัวลุกขึ้น ฝ่าแผ่นไม้ที่ยังเปียกเลือด ฝ่าเสียงสะอื้นจากเงาที่เธอมองไม่เห็น ฝ่าหมอกที่ยังไม่ยอมจาง กลับลงจากสะพาน ช้าช้า พร้อมหัวใจที่แตกสลาย และภาพสุดท้ายของพี่ชาย ที่ไม่มีวันลืม เสียงเท้าของพลอย กระทบแผ่นไม้เก่า เบากว่าตอนขาขึ้น ทุกก้าวเหมือนแบกน้ำหนักพันเท่า เธอไม่หันหลังกลับ ไม่แม้แต่จะเหลียวมอง แม้ใจอยากตะโกนกลับไปว่า พี่นัทหนูยังอยู่ตรงนี้นะ แต่เสียงในลำคอของเธอ มันหายไปพร้อมกับเขาแล้ว หมอกข้างหน้าเริ่มบางลง แสงแรกจากพระอาทิตย์เช้าสาดเข้ามา ช้า หาหะ เหมือนกำลังเยียวยาบาดแผลบนโลก เมื่อเท้าเธอก้าวถึงพื้นดินอีกครั้ง เธอหยุดยืน เงยหน้ามองสะพานที่อยู่เบื้องหลัง เงียบ สงบ และเย็นชาเหมือนเดิม ไม่มีเสียงเด็ก ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงร้อง แต่ตรงราวสะพานฝั่งที่เธอยืนอยู่ มีอะไรบางอย่างติดอยู่ เธอก้าวเข้าไปดูใกล้ หาหะ เป็นผ้าผืนเล็ก หาหะ สีซีดจางจากกาลเวลา ผืนเดียวกับที่นัดเคยใช้เช็ดเหงื่อตอนออกไปเล่นกับเธอตอนเด็ก หาหะ มีกลิ่นของเขาอ่อน หาหะ เธอกำผ้าไว้แน่น น้ำตาหยดหนึ่งตกใส่พื้นไม้ ทันใดนั้น สายลมก็พัดเบา หาหะ เย็น แต่นุ่มนวล ราวกับมือของพี่ชาย ลูบผ่านผมเธออย่างเคย พลอยยิ้มทั้งน้ำตา แม้หัวใจจะยังบอบช้ำ แต่เธอรู้ ว่าเขาไม่ได้หายไป เขาแค่เลือกที่จะอยู่ เพื่อปกป้อง เพื่อยุติคำสาปบางอย่างบนสะพานนั้น จากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครหายไปที่สะพานต้องห้ามอีกเลย หมอกยังมี เสียงจิ้งหรีดยังดัง แต่เสียงกรีดร้องเงียบหายไป สะพานยังคงอยู่ แต่ราวกับว่ามันได้กลายเป็นเพียงสะพานธรรมดา เพียงแต่ทุกครั้งที่พลอยเดินผ่านตรงนี้ เธอจะหยุด ยืนเงียบ หาหะ และกระซิบเบา หาหะ พี่นัดขอบคุณนะ และเธอก็เดินต่อ ปล่อยให้สายลมนำเสียงของเธอ ผ่านสะพาน ไปสู่ที่ที่เขาอยู่ แต่เรื่องของสะพานต้องห้าม ยังไม่จบลงเพียงเท่านั้น แม้มันจะดูสงบ แม้จะไม่มีใครหายตัวอีก แต่บางสิ่งบางอย่างยังคงอยู่ หลายปีผ่านไป พลอยเติบโตขึ้น เธอกลายเป็นครู และย้ายกลับมาอยู่บ้านเก่าใกล้สะพานนั้น เพื่อดูแลแม่ เธอไม่เคยลืมเรื่องคืนนั้น ไม่เคยลืมเสียงสุดท้ายของนัทหรือเงาเด็กหญิงคนนั้น ในบางคืนที่หมอกลงจัด เธอจะตื่นขึ้นกลางดึก เพราะได้ยินเสียงรองเท้าเล็กๆเดินผ่านหน้าบ้าน หรือเสียงกระซิบแผ่วเบานอกหน้าต่าง กลับมาเล่นกับเราอีกนะ เธอไม่กล้าเปิดม่านดู เพราะเธอรู้พวกเขายังอยู่ และเธอไม่แน่ใจว่าพวกเขาเป็นแค่ความทรงจำหรืออะไรมากกว่านั้น แต่แล้ววันหนึ่ง เด็กนักเรียนชายในห้องเรียนของเธอ เงียบผิดปกติ เด็กคนนั้นชื่อว่า อิงฟ้า ดวงตากลมโตและนิ่ง ไม่พูดไม่ยิ้ม เธอพยายามเข้าหา แต่เด็กคนนั้นกลับถามเสียงแผ่ว ครูเคยเห็นสะพานนั้นไหม หัวใจของพลอยเต้นแรง เธอพยักหน้าช้า หาหะ อิงฟ้ายิ้ม ยิ้มที่แปลกประหลาด ริมฝีปากบางฉีกยาวเกินปกติ ก่อนจะพูดว่า มีคนใหม่ไปเล่นกับพวกเราแล้วนะ แต่เขายังหาทางกลับไม่เจอ พลอยชะงัก เลือดในกายเย็นวาบ ใคร เธอถาม เสียงของเธอสั่น อิงฟ้าก้มหน้า แล้วเงยขึ้นพร้อมคำตอบ เขาชื่อปัน ปันคือหลานชายของเธอ เพิ่งมาอยู่กับครอบครัวเมื่อสัปดาห์ก่อน พลอยลุกพรวด หัวใจเต้นแรง เธอวิ่งออกจากห้องเรียน ออกจากโรงเรียน มุ่งหน้าไปยังที่เดียว สะพานต้องห้าม ที่ที่เธอสาบานว่าจะไม่มีวันหวนคืน แต่ตอนนี้ เสียงกระซิบในหัว ดังขึ้นอีกครั้ง เธอกลับมาแล้ว เรารออยู่ และสะพานเก่าแก่ตรงหน้านั้น ราวกับยิ้มต้อนรับเธออีกครั้ง Second Ending และ Section Episode ตอนจบทางเลือกที่สองเศร้าสะเตือนใจ พลอยยืนหน้าสะพานอีกครั้ง แผ่นไม้เก่าๆยังอยู่ตรงนั้น แต่บางอย่างไม่เหมือนเดิม อากาศเย็นลงผิดปกติ แม้จะเป็นกลางวัน เสียงลมพัดผ่านใบไม้พาเอากลิ่นอับชื้นลอยมา เธอเรียกชื่อหลานชายเสียงดัง ปัน ปันอยู่ไหน ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงฝีเท้าเบา หาหะ ดังมาจากกลางสะพาน เธอรีบวิ่งขึ้นไป หัวใจเต้นระรัว แสงแดดจางหาย หมอกเริ่มหนา เธอเห็นเงาเล็กๆยืนอยู่ตรงกลาง คือปัน ยืนนิ่ง และข้างๆ เขา คือเด็กหญิงคนนั้น เธอยังคงเหมือนเดิม เงียบราวกับรูปปั้น พลอยตะโกนเรียก แต่น้ำเสียงของเธอ ถูกกลืนไปในหมอก ปันหันมามองเธอ ดวงตาไร้อารมณ์ พลอยพุ่งเข้าไปคว้ามือเขา ทันทีที่มือสัมผัสกัน เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงลงสู่ความมืด สะพานสั่นอีกครั้ง พื้นไม้แตกออกเป็นรอยร้าว เสียงหัวเราะของเด็กหญิงดังขึ้น กลับไปไม่ได้แล้ว พวกเขาเลือกแล้ว ทันใดนั้น พลอยเห็นเงาคนมากมาย ยืนรายล้อมพวกเธออยู่ คือเด็กที่หายไปในอดีต ทุกคนมีรอยยิ้มเดียวกัน บิดเบี้ยว ว่างเปล่า พลอยกอดปันแน่น แม้รู้ว่าไม่มีทางหนี เธอกระซิบกับเขาเบา หาหะ ครูขอโทษที่ปล่อยให้เธอมาเจอที่นี่ ปันไม่ได้พูดอะไร เพียงพยักหน้าเบา หาหะ ในแววตานั้น ยังคงมีประกายแห่งมนุษย์ แม้เพียงเสี้ยววินาที เสียงไม้หักดังลั่น พื้นใต้เท้าถล่มลง เงาทั้งสองร่าง ถูกกลืนหายไปในความมืด พร้อมเสียงสุดท้ายที่แผ่วเบา เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป สะพานกลับสู่ความเงียบ ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย และไม่มีใครรู้ว่า เด็กหญิงที่เงียบขรึมในโรงเรียนนั้น ไม่เคยลงชื่อไว้ในทะเบียนนักเรียนเลย Final Ending Section Graceful Closure ตอนจบสุดท้ายปล่อยวางเยียวยา หลายปีผ่านไป สะพานต้องห้ามถูกรื้อถอน ต้นไม้ใหญ่ขึ้นคลุมพื้นที่นั้น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แต่ไม่มีใครหายตัวอีกเลยพลอยไม่เคยกลับไปที่หมู่บ้านอีก เธอย้ายออกมาอยู่ต่างจังหวัด และเปิดคลาสเล่านิทานให้เด็กๆ ฟัง ทุกครั้งที่เล่าเรื่อง เธอมักหยิบเรื่องสะพานต้องห้ามมาเล่า แต่เปลี่ยนตอนจบใหม่เสมอ เธอเล่าว่าพี่ชายของเธอ กลายเป็นแสงดาวที่คอยดูแลเธอ ว่าเด็กหญิงตัวน้อยบนสะพาน ได้รับอิสระจากพันธนาการในที่สุด ไม่มีใครรู้ว่านั่นคือเรื่องจริงหรือเปล่า แต่เธอรู้ดี ทุกคืนที่เธอมองท้องฟ้า จะมีดาวดวงหนึ่งสว่างกว่าดวงอื่นเสมอ ในใจเธอ เธอเลือกที่จะเชื่อ ว่าแม้คนเราจะจากไป แต่ความรักความผูกพันยังคงอยู่ และสามารถปลดปล่อยแม้แต่เงาวิญญาณ ที่หลงทางอยู่ในโลกของความเจ็บปวด เด็กคนหนึ่งในห้องเธอถาม ครูครับถ้าเรากลัวผีเราควรทำยังไง เธอยิ้ม เราต้องมองเขาเป็นคนมาก่อน ทุกวิญญาณที่ยังไม่ไป เขาก็แค่ยังมีบางสิ่งที่ค้างคา เด็กคนนั้นพยักหน้า ก่อนจะบอกว่า งั้นผมจะบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงแล้วครับ เธอหัวเราะ แม้ในใจจะปวดหนึบ แต่ความกลัวค่อยๆจางลง กลายเป็นเพียงความทรงจำ ไม่ใช่บาดแผล เพราะสุดท้ายแล้ว แม้สะพานต้องห้ามจะหายไป แต่สิ่งที่ยังคงอยู่ คือบทเรียน ความรัก และความกล้าหาญของหัวใจ ที่ไม่เคยหายไปเลย